ครับวันนี้มาดูเนื้อหาของโรคใหลตายนะครับ จะคุยกันเรื่องของการอ่านคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ความรู้เรื่องโรคใหลตายเล็กน้อยนะครับ ผมหมอเจผมเป็นยาไอ้ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับ ผมมาคุยในเรื่องนี้นะเป็นการเตรียมงานบรรยายที่วิทยาลัยพยาบาลราชบุรีนะครับ ผมจะไปเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมคุยเรื่องของคลื่นหัวใจ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าแล้วครับ เป็นเคสที่เล่าให้ฟังนะเคสนี้ครับเป็นผู้ชายอายุไม่มาก ผู้ชายก็อายุแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเองครับ คนไข้ก็นอนตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ภรรยาที่อยู่ข้างเตียงนะครับ ก็ได้ยินเสียงคลืดคลาดเหมือนเสียงกรนนะครับ แต่ว่าลักษณะเสียงกรนเนี่ยมันดูแปลก เขาก็เลยหันไปดู ภรรยาก็เห็นว่าคนไข้ดูตาเหลือกครับ การที่ กรนเนี่ยมันเป็นเสียงเขาเรียกว่า หายใจเฮือกครับ การหายใจเฮือกคือมันไม่ปกตินะ หายใจเฮือกครับ ตาลอยแล้วก็แบบหายใจเหมือนฮุบอากาศเนี่ย ปากเผยอแล้วครับ แล้วก็ปลุกก็ไม่ตื่นนะ จริงๆเนี่ยคนนี้หัวใจหยุดเต้นไปแล้วครับ ทีนี้เขาก็เลยโทรเรียกกู้ชีพอะครับ กู้ชีพไปถึงอ่ะก็คลำชีพจรไม่ได้ ทางกู้ชีพคลำชีพจรได้นะครับ เอ่อหมายถึงเขาคลำไม่ได้นะ เขาสามารถที่จะคลำชีพจรได้ครับ แต่ว่ากู้ชีพที่ไปถึงเนี่ยคลำชีพจรไม่ได้ ก็เริ่มทำการปั๊มหัวใจ แล้วก็ติดเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ ปรากฏว่าคลื่นเป็นข้างบนนะครับ ในเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจเนี่ยแสดงคลื่นที่เป็นลักษณะยึกยืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น ventricular fibrillation ventricular คือหัวใจห้องล่างเต้นนะครับ แต่ว่ามันมีการเต้นพลิ้วอ่ะ พลิ้วหัวใจห้องล่างเต้นพลิ้วเป็น ventricular fibrillation คือหัวใจของเขาเนี่ยมันพลิ้วอยู่ครับ พอหัวใจมันพลิ้วนะครับ หัวใจมันพลิ้วเลือดมันก็เลยออกไปจากหัวใจไม่ได้ ก็เลยคลำชีพจรไม่ได้นั่นเอง ก็ทำการกดปุ่มช็อตไฟฟ้าไปหนึ่งครั้งนะครับ สักพักหนึ่งอ่ะก็คลำชีพจรได้แล้วเริ่มมีสัญญาณชีพ พอมาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยเราก็ติดเครื่องเครื่องดูคลื่นหัวใจ สิบสอง ลีดนะครับ ก็เห็นลักษณะเนี้ยที่ตำแหน่ง วี หนึ่ง วี สอง เราเห็นลักษณะที่เป็น เป็นเหมือน clove type อะครับ อันนี้ที่ วี หนึ่ง วี สอง ก็คิดถึงโรคบรูกาด้าหรือว่าโรคใหลตายนะครับ ประวัติจะแบบนี้ครับ โรคใหลตายก็คือจริงๆผมว่าโรคใหลตายมีประวัติอยู่สองแบบ แบบแรกคือมีอาการนะครับ อย่างเงี้ยคนไข้โคม่า หัวใจหยุดเต้นนะครับ แล้วเราก็ปั๊มหัวใจปรากฏว่า พอมีสัญญาณชีพมาตรวจที่หลังก็เห็นลักษณะคลื่นแบบนี้ครับ ที่เป็นจริงๆมันคือเป็น bundle branch block นะ เป็น right bundle branch block อะครับ แต่ว่าลักษณะเหมือนกับ clove type อย่างเงี้ยเหมือนไม้โทครับ อันนี้เป็นบรูกาด้า อีกประเภทที่สองก็จะเป็นคนไข้ที่เขาไม่ได้มีอาการอะไรครับ มาตรวจร่างกายอย่างเช่นเงี้ย เวลาที่เพราะว่าโรคใหลตายเนี่ยถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะครับ มักจะถ่ายทอดในเพศชายเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเพศหญิงนะ ผู้ชายเป็นได้มากกว่าแปดเท่าครับ อย่างเช่นคนเนี้ยถ้าเป็นพี่ชายอ่ะหัวใจหยุดเต้นไปใช่ไหมหัวใจเต้นพลิ้ว แล้วก็ปั๊มหัวใจจนกระทั่งมีสัญญาณชีพมาแล้วเนี่ย แล้วก็พบว่าสงสัยจะเป็นโรคใหลตายนะ คุณหมอก็จะนำให้ญาติสายตรงครับ อย่างเช่น ญาติสายตรงอ่ะน้องชายเนี่ยพี่ชายเป็นต้นไปเนี่ยมาตรวจนะครับแล้วก็น้องชายไม่มีอาการอะไรครับแต่วิ่งมาดูเฮ้ยพี่ชายเป็นอะไรหรออยู่โรงพยาบาลอยู่ห้องฉุกเฉินแล้วก็น้องชายเนี่ยคุณหมอก็แนะนำว่าเอ้ยมาตรวจคลื่นหัวใจนะแล้วก็พบโดยบังเอิญนะครับว่าเนี่ยน้องชายก็มีคลื่นแบบนี้เหมือนกันที่ วี หนึ่ง วี สอง ที่มันผิดปกติ ก็บอกว่าน้องชายก็น่าจะมีโอกาสเป็นโรคใหลตายนะซึ่งก็ต้องตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะครับ มาดูแล้วบรูกาด้าคืออะไรนะครับ บรูกาด้าครับบรูกาด้าคือโรคใหลตายมันเกิดขึ้น มีรายงานครั้งแรกในญี่ปุ่นนะครับมันก็นานมาแล้วนะเขาเรียกบรูกาด้าเพราะว่า มีความเชื่อในอดีตนะคนไทยในอดีตก็มีความเชื่อผมยังเกิดทันในยุคนั้นเลยที่บอกว่าเป็นผีแม่ม่ายครับจะเป็นช่วงที่คนไทยไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียกันเยอะครับเพราะว่าช่วงนั้นซาอุเปิดประเทศแล้วก็ รายได้ดีอ่ะคนไทยก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับไปทำงานเป็นเป็นผู้ที่ทำใช้แรงงานนะครับ แล้วก็คนช่วงนั้นก็เป็นอายุน้อยครับไปทำงานหนักแล้วปรากฏว่าหลายครั้งที่คนไข้ก็ วูบหมดสติไปตอนที่นอนนะครับแล้วก็เสียชีวิตในตอนที่นอนก็เรียกว่าโรคใหลตายบางครั้งก็มีความเชื่อว่าแบบผีแม่ม่ายมาเอาตัวไปครับบางคนก็จะมีการผูกผ้าขาวม้าที่หน้าบ้าน มีใครเกิดทันยุคนั้นไหมครับผูกผ้าขาวม้าที่หน้าบ้านเพื่อไล่ไม่ให้ผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตของ ผู้ชายที่อยู่ในบ้านไป ในยุคนั้นนะ นานมากแล้วครับน่าจะเป็นยุคของ นายกรัฐมนตรีน่าจะเป็นคุณชาติชายครับนานมากแล้วครับยุคนั้นแหละนี่เรียกเป็นโรคบรูกาด้าครับบรูกาด้าเนี่ยเป็นโรคที่พบในคนเอเชียเยอะครับแล้วก็ถ่ายทอดกรรมพันธุ์ในผู้ชายผู้หญิงก็เป็นได้นะแต่อย่างที่กล่าวไว้ว่าผู้ชายมีโอกาสเป็นมากกว่าแปดเท่าเวลาตรวจคลื่นหัวใจครับคลื่นหัวใจจะเห็นตรงลักษณะ วี หนึ่ง วี สอง เนี่ยลักษณะจะเฉพาะมากครับตำแหน่ง วี หนึ่ง แล้วก็ตำแหน่ง วี สอง จะเห็นคลื่นแบบนี้ครับที่เป็น อาร์ เอส อาร์ prime แล้วก็ลักษณะเหมือนกับ เหมือนกับ ผมว่าเหมือนเรือใบอ่ะเขาเรียก cove type อ่ะ cove นี่หมายถึง พวก ชายหาดนะครับจะมีภูเขาเหมือนเขาตะปูครับเป็น cove อ่ะเหมือนหน้าผาแต่ว่าผมว่าเหมือนเหมือนเรือใบนะเดี๋ยวผมจะวาดเรือใบให้ดู อันนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้คือตัว P นะครับ P แล้วก็มีตัว R ลง S ปรากฏอันนี้คือ R ตัวแรกนะนี่คือ R ตัวแรกเรียกว่า R หนึ่งตัวแล้วก็ลงเป็น S แล้วขึ้นอีกตัวหนึ่งเป็น R อีกตัวอันนี้เขาเรียกว่า R prime R S R prime R ตัวหลังจะค่อนข้างจะนูนนะและ T กลับหัวซึ่งเราจะเห็นใน วี หนึ่ง วี สอง อันนี้ลักษณะนี้คิดถึงบรูกาด้านะครับเป็นความผิดปกติของการนำกระแสไฟฟ้าที่หัวใจประเภทหนึ่งนะครับซึ่งอยู่แถวตำแหน่ง วี หนึ่ง วี สอง นี่แหละมาดูรูปถัดไปนะครับอ่าผมให้ดูบรูกาด้าผมสรุปเป็นภาพวาดการ์ตูนนะครับว่าบรูกาด้าคืออะไรโอเค ในรูปนี้เป็นผู้หญิงผมว่าผู้หญิงที่หลับไหลเป็นผู้ชายก็ได้นะครับที่เขาหลับไหลก็เหมือนเรื่องเล่าเลยแหละว่าคนไข้ อยู่ดีก็หลับไปเลยแล้วก็ภรรยาได้ยินเสียงกรนคลืดคลาดที่มันผิดปกติซึ่งมันคือหายใจเฮือกอะครับเขาไม่มีเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองแล้ว แล้วก็เนี่ยนอนอยู่แล้วเห็นไหมครับว่ามี วี หนึ่ง วี สอง ผมติดตรงนี้เวลาที่ วี หนึ่ง วี สอง เราติดที่ตรงด้านบนนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเนี่ยบรูกาด้าจะเห็นคลื่นไฟฟ้าที่มันผิดปกติที่ตำแหน่ง วี หนึ่ง วี สอง ซึ่งมันจะมีอยู่สองแบบนะ ก็จะจริงๆก็มีอยู่สามแบบนะครับสาม type แต่ว่าที่เราจำก็จำสอง type อ่ะก็คือเนี่ยครับตัวหน้าเนี่ยอันนี้เป็น clove type ใช่ไหมครับ clove type มันจะลักษณะมันจะข้างหลังมันจะโก่งเหมือนกับตัวของไอ้ตัวกากอยนะครับตัวผีเนี่ยผมก็ว่าผีที่นั่งอยู่บนนั่งทับคนไข้จะได้เป็นไหลตายนะผีนั่งทับนะครับเห็นไหมมันเหมือนตัวกากอยครับ มันคือ clove type นะครับ clove type clove นี่หมายถึงหน้าผามันเหมือนภูเขาตรงหน้าผา เคยเห็นทะเลไหมครับมันจะมีหน้าผาก็คือเหมือนก้อนก้อนภูเขาที่เป็นหน้าผานะครับ อีกแบบหนึ่งที่อาจจะพบได้ในคนไข้นะครับบางคนก็พบเป็น clove type นะ clove type มีแนวโน้มจะเป็นบรูกาด้าครับอีกอันนึงก็เป็นเขาเรียกว่า saddle back คือเหมือนอานม้าผมก็วาดรูปม้าอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในเงามืดนะครับเป็นม้าเนี่ยครับก็คือแบบเป็นผีม้าครับ เห็นไหมตรงนี้มันเหมือนมีกระหยึกนึงครับเหมือนเป็นอานม้าตัวนี้ก็เป็นตัว P นะครับ ตัวนี้คือตัว P นะอ๋อเมาส์หายตัวนี้คือตัว P นะครับอันนี้เป็น คิว อาร์ เอส แล้วตัวนี้ก็เป็นตัว R อีกตัวแล้วค่อยขึ้นตัว T ครับเห็นไหมว่ามันลักษณะเหมือนกับอานม้าครับแบบนี้นะอันนี้คือเป็น clove type นะลักษณะเหมือนกับ ตัวกากอยนะครับมาดูในรูปนี้นะครับข้างๆเนี่ยเห็นไหมเอ่อเขียนว่าบรูกาด้าจะพบลักษณะคลื่นหัวใจได้ในแต่ละคนที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็น type หนึ่งครับชนิดที่หนึ่งเนี่ยก็คือเห็นเป็น clove type เหมือนตัวกากอยนะครับถ้าเป็นชนิดที่สองก็จะเห็นเป็นลักษณะของอานม้า saddle ครับ เป็น saddle เหมือนอานม้านะ saddle back ซึ่งกลไกการเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวบรูกาด้าเกิดจากอะไรแต่คิดว่าน่าจะมีหัวใจส่วนด้านบนนะครับ ส่วนขั้วๆเหนือของหัวใจเนี่ยมีการพวกส่งสัญญาณประสาทประตูโซเดียม channel เนี่ยมันมีปัญหาก็เลยทำให้วันดีคืนดีเนี่ยมันเกิดลักษณะที่เป็นบรูกาด้าที่มันมีหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะครับเวลาที่นำไฟฟ้าผิดจังหวะซึ่ง บางครั้งเนี่ยก็มีบรูกาด้าที่เห็นได้เนี่ยบางคนไปตรวจคลื่นหัวใจก็เห็นลักษณะนี้นะครับ clove type หรือว่า saddle back type เนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะมันดีคืนดีมันรวนนะครับไฟฟ้ามันรวนก็จะเห็นคลื่นตรงนี้ที่ผมวาดรูปก็คือเป็น ventricular fibrillation นั่นเองนะเป็น วี เอฟ นะครับเขาก็เลย หัวใจเต้นพริ้วแล้วก็คลำชีพจรไม่ได้ก็เลยตาเหลือก อย่างที่เคสที่เล่าครับก็เลยต้องไปทำการช็อตไฟฟ้าหัวใจปั๊มหัวใจแล้วก็ติดเครื่อง เอ อี ดี แล้วก็ช็อตไฟฟ้า บรูกาด้าซินโดรมครับ อีกรูปนึงนะครับนี้เป็นรูปของการรักษาถ้าหากว่าเราสามารถที่จะวินิจฉัยบรูกาด้าได้แล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาหมดสติใช่ไหมเราปั๊มหัวใจเราช็อตไฟฟ้าแล้วเขาตื่นขึ้นมาได้ดีครับ อนาคตก็มีโอกาสเป็นซ้ำนะมันเกิดได้อีกครับก็อาจจะต้องมีการใช้เครื่องนะครับ ไอ ซี ดี ก็คือเครื่องช็อตไฟฟ้าฝังเข้าไปในหัวใจเลยครับ มันจะเป็นเครื่องเหมือนติดอยู่ตรงหน้าอกนะครับปุ่มเนี้ยมันเป็นเครื่องที่เป็นการสร้างไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับมันก็จะมีสัญญาณขั้วเนี่ยไปต่อที่หัวใจ แบบในสายเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้นอนอีกทีนึงแล้วปรากฏว่าหัวใจมันเต้นผิดจังหวะเป็นหัวใจเต้นพริ้วอ่ะเป็นตรงนี้ครับเป็น ventricular fibrillation เนี่ยเครื่องตัวนี้จะ detect ได้เลยครับจะตรวจสอบได้แล้วก็ทำการช็อตไฟฟ้าให้เลยปึ้งนะครับคนไข้จะได้ไม่ต้องเป็นไหลตายนะครับนี่ก็เรียกว่าเครื่อง ไอ ซี ดี นะ เราจะใช้เครื่องนี้เมื่อคนไข้มีอาการเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่างเช่นหัวใจหยุดเต้นแล้วก็กู้ชีพได้แล้วครับสัญกู้สัญญาณชีพกลับมาได้อันนี้ในอนาคตระยะยาวป้องกันไม่ให้เป็นอีกก็จะมีการใช้เครื่อง ไอ ซี ดี เครื่องนี้นะครับ มาดูคลื่นหัวใจดีกว่าครับทีนี้ Brugada มันมีคำหนึ่งนะผมว่าหลายท่านคงเคยได้ยินคำว่า Brugada lead บางครั้งเนี่ยเราติดที่ วี หนึ่ง วี สอง ตำแหน่งธรรมดามันไม่ชัดนะครับเราต้องเลื่อนมันขึ้นไปอีกหนึ่งตำแหน่งเขาเรียกว่า Brugada lead อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับปกติเราติด วี หนึ่ง วี สอง ที่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมตรงตำแหน่งช่องว่างระหว่างซี่โครงที่สี่ครับ intercostal space ที่สี่เราติด วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง ถ้าเราดูหัวใจถ้าผมวาดหัวใจอ่ะนี่ก็จะเป็นหัวใจของคนเราครับมันจะเป็นตำแหน่งหัวใจห้องขวาแถวๆนี้ Brugada เนี่ยมันจะมีความผิดปกติของตำแหน่งหัวใจด้านขวาบนๆนะครับทีนี้บางที วี หนึ่ง วี สอง มันอาจจะไม่ชัดอ่ะเขาก็จะมีการเลื่อนขึ้นไปอีกครับเป็นช่องว่างระหว่างซี่โครงที่สองก็คือเลื่อน วี หนึ่ง ขึ้นไปข้างบน เนี่ยเป็นช่องว่างที่สองแล้วก็เลื่อน วี สอง ขึ้นไปตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะอาจจะทำให้ลักษณะของ Brugada มันชัดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าครั้งแรกเนี่ยติดไปแล้วเห็นว่าแบบไอ้ clove type มันไม่ค่อยชัดนะพอเราเลื่อนตำแหน่งครับเลื่อนเป็น V วี หนึ่ง ขึ้นไปข้างบนเนี่ย วี สอง ขึ้นไปข้างบนปรากฏว่าไอ้ clove type มันชัดขึ้นก็มีนะครับเขาเรียกว่าเป็น Brugada lead อันนี้คือเป็นแบบไหนนะ เป็น clove type จริงๆผมว่า clove type เหมือนเรือใบครับเหมือนเรือใบไหมนี่เป็นเสากระโดงเรือนี่ก็เหมือนตัวใบของเรือผ้าใบของเรือ เห็น วี หนึ่ง ไหมครับจริงๆมันคือ right bundle branch block นะครับเป็นเส้นเส้นประสาทหัวใจด้านขวาที่มันล่าช้าผิดปกติ bundle branch block ได้เห็นนะครับ เห็นไหมนี่เหมือนเหมือนเรือใบนะครับที่ วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็มาดูอีกรูปนะครับ ถ้ารูปนี้ครับ รูปนี้เหมือนอานม้านะเป็น Brugada type สอง saddle back คำว่า saddle back เหมือนแปลว่าอานม้าเหมือนไหมครับมันเหมือนอานม้า ก็ยังเห็น วี หนึ่ง วี สอง ที่มันมีการยกขึ้นมาเนี่ยมันเป็น right bundle branch block แต่ว่าตรงนี้มันดูราบไปหน่อยก็เหมือนเป็นอานม้า ผมก็วาดมาให้ดูเลยครับเป็น วี สอง นะเห็นไหม ตรงนี้ครับเหมือนกับอานม้าอานม้าที่ที่เขานั่งอ่ะอานม้าเป็น saddle bag นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ Brugada นะครับ ผมว่าจำเคสนี้ได้นะครับจะได้จำเรื่องที่เล่าได้นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะเรื่องของ Brugada เป็นตอนที่ห้านะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมก็เตรียมงานบรรยายที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีที่ราชบุรีนะครับคุยเรื่อง อี เค จี ให้กับนักเรียนพยาบาล ก็สามารถมาศึกษาเนื้อหาพวกนี้ก่อนได้นะครับก่อนที่จะไป รับชมจริงที่นั่น งานบรรยายเกิดขึ้นวันไหนล่ะครับมาเดี๋ยวผมเปิดตารางก่อน จะบอกหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าจำตารางไม่ได้ว่า เราบรรยายวันไหน ซึ่งน่าจะเป็นวันที่ เดี๋ยวผมดูให้นะครับตาราง ก็เป็นวันที่ อ๋อ หก กุมภาครับ หก กุมภาจะไปวิทยาพยาบาลบรมราชชนนีที่ราชบุรีครับ หก กุมภา หก กุมภาก็สามารถดูไลฟ์สดได้นะครับ ผมบรรยายเช้าบ่ายนะครับ ประมาณ หก ชั่วโมง ก็จะมีการคุยเรื่อง อี เค จี จะคุยว่าแบบ อืม พื้นฐาน อี เค จี อ่านยังไงบ้าง แล้วก็มี อี เค จี อะไรบ้างที่เราต้องอ่านให้ได้ในห้องฉุกเฉินนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจของเราได้นะครับ เพจชื่อว่าห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจนะครับ จงเป็นความโชคดีของคนไข้ที่ได้เจอเรา แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ